ที่หนึ่งครับคู่เอกของทุกท่านครับ เป็นคู่ดีคู่แปลกเลยนะครับ หนักแรงครับอยู่ที่กาก้าหลากหลายครบเครื่องสรีระรูปร่างสูงยาวกว่าอยู่ที่เพชรทองหล่อ แต่ว่าวันนี้นี่ต่อน้ำหนัก2 ปอนด์นะครับนั่นคือเครื่องหมายคำถามครับ
โอ้ดูครับรูปร่างค่อนข้างเนี่ยแตกต่างกันพอสมควรครับ แต่สิ่งที่ จะเป็น ตัวที่เชื่อมให้ทั้งคู่มาเจอกันได้ก็คือเรื่องของการต่อน้ำหนักกันครับ หลายคนมองครับว่าโอ้โหนะครับต่อ2ปอนด์จะมีผลมากน้อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวเราจะได้รู้กันครับภายใน5ยกนี่แหละครับหรือว่าอาจจะไม่ถึงก็ได้ครับ
มีโอกาสครับ กาก้านี่แหมเวท134 ปอนด์เนี่ยถือว่าเป็นไฟแรกของเขาเลยนะครับที่ปล่อยขึ้นมาต่อยในเวทนี้นะครับ ปกตินี่ก็ประมาณ130 31 32ครับหรือไม่ก็129ได้ครับ วันนี้นี่ขยับมาเลยครับ134ครับ เป็นเวทที่สบายๆของกาก้าครับ ส่วนเพชรทองหล่อก็ประจำอยู่แล้วครับเวทประมาณนี้แหละครับ133 134ครับ32ก็ได้นะครับ ฝีมือครบเครื่องหลากหลายรูปร่างดีครับ คนละทรงคนละอย่างเลยครับคู่นี้ครับ ติดตามเลยครับคู่เอก นำรายการวันนี้ครับ
โอ้ยเย็บขวานะครับแล้วก็ซ้ายตรงครับกรรมการนับเลยครับ ชุมพลอินตายศนับเลยครับนับ8แน่ๆแหละครับกาก้าครับ โอ้โหแม่กาก้าโดนต่อยนี่ท่านนายกกุ้งนี่สะดุ้งไปด้วยครับ เอาละครับแลกกันไปเลยครับให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปครับ
โอ้ไม่น่าไปทักครับทักปุ๊บมาปั๊บครับ จังหวะนับมารวดเร็วเหลือเกินครับโอ้มวยวันนี้นี่ค่อนข้างที่จะดุครับ เดินต่อครับ นันกาก้าครับสถานการณ์ตอนนี้นี่บีบแล้วครับ ให้ต้องเดินเร็วขึ้นครับแผนที่วางไว้ตอนนี้นี่ต้องทิ้งไว้ก่อนครับ ปรับกันบนเวทีครับเตะซ้ายสูงครับเพชรทองหล่อ
โอ้ แม่โดนนับไวเลยครับยกแรกเท่านั้นเองครับ กาก้า นั่นเท่ากับว่าหลังจากนี้นี่งานหนักแล้วครับ จากเกมที่ดูว่ายังไม่เปิดตอนนี้ต้องเปิดแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วครับหมัดของกาก้าครับ ต้องเอาคืนก่อนเลยครับ ได้ลุ้นได้เสียวครับหมัดของกาก้านี่ฮะต่อยได้แรงเลยนะครับ ต่อยลำตัวสลับขึ้นบนครับแล้วก็มีแข้งหวดตามมาอีกหนึ่งดอก
คือถ้าเกิดว่าโดนต่อยหล่นนี่แม่ใครๆก็ต้องคิดว่าต้องเป็นทางด้านของเพชรทองหล่อโดนนะครับ เพราะว่าพูดถึงพลังกำปั้นนี่เครื่องหมายการค้านี่กาก้าก็แม่ จะเป็นเครื่องหมายการค้าในเรื่องของการต่อยหมัดมากกว่าเพชรทองหล่อครับแต่ว่าวันนี้นี่เพชรทองหล่อต่อยได้แม่นยำมากครับ เอาละครับกาก้านี่บุกหนักแล้วครับตอนนี้แผนเปิดแล้ว
เปิดครับแม่เสียงระฆังดังก่อนครับพักสักครู่เดียวครับ เอาครับ มาดูกันครับว่ายก2นี่กาก้าจะแก้ไขเกมอย่างไรครับ เล็กกว่าครับได้2ปอนด์ครับเตะเจาะยางไปก่อนครับ เน้นความหนักความแรงครับโอ้อย่างหนาครับทางด้านกาก้าครับไฟนี้
นะครับต้องเอาคืนแล้วครับ ก็ถือว่ายังโชคดีครับที่โดนนับยกแรกครับ ยังเหลืออีกตั้ง4ยกครับ อะไรก็เป็นไปได้ครับตอนนี้กาก้า เปิดเกมชนแล้วครับดับเครื่องชนครับตอนนี้ครับเน้นที่หมัดครับ ถ้าได้นับคืนนี่ อะไรจะเกิดขึ้นครับเดือดแล้วครับแบบนี้ นี่ฮะเน้นหมัดครับ
ต่อยล่างแล้วขึ้นบนนะครับทางด้านของกาก้าครับ ได้นับคืนไปอย่างน้อยครับหรือว่ายำใหญ่ทางด้านของเพชรทองหล่อก็บันเทิงแหละครับคุณผู้ชมครับ หมัด 1-2 ครับโอ้โหต่อยคมมากนะครับทางด้านของเพชรทองหล่อครับ ต่อยได้แม่นยำ ขยับเข้าไปครับกาก้าครับ ขวาเจอซ้ายนะครับวันนี้มวยซ้ายยังไม่ชนะเลยนะครับ เด็กดอยก็แพ้น็อกนะครับ และเมื่อสักครู่ก่อนหน้านั้นนะครับ ทางด้านของเจ้า
หวา
วาวานะครับก็เรียบร้อยไปเหมือนกันครับ
แล้วก็สรรเพชรครับอีกหนึ่งรายครับเอาครับเสียงฮือฮาเริ่มที่จะมาครับ โดนหมัดคืนไปบ้างครับทางด้านเพชรทองหล่อครับ โอ้พี่ป๋องไปทักอะไรหรือเปล่าครับซึมเลยครับเพชรทองหล่อครับมวยซ้ายครับซึมแล้วครับ
โอ้โหดูครับแกมาน่ากลัวจริงๆครับกาก้าทั้งหมัดทั้งเตะขานี่ครับ โอ้โหดูฮะ เพชรทองหล่อยังไงครับก็พยายามจะนิ่งเก็บอาการแหละครับแล้วก็วนไปรอบเวทีครับ นี่ฮะมีแข้งซ้ายสกัดครับ เอาละครับเอาคืนได้บ้างครับทางด้านเพชรทองหล่อ
ดูเมื่อสักครู่นี่โดนขาทำท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับเพชรทองหล่อครับ แต่ตอนนี้นี่ ดูเหมือนจะหายไปแล้วนะครับ ใช้แข้งที่เจ็บที่โดนเตะนี่แหละครับเตะคืนครับโอ้มีต่อยล่างแล้วขึ้นบนครับกาก้าครับ ตอนนี้นี่เกมนี่ต้องเปิดตลอดแล้วครับ ติดชึ่งไม่ได้แล้ว
ขยับต่อครับทางด้านกาก้าครับ ค่อยๆเดินเข้าไปครับเจอแข้งซ้ายครับเตะสกัดมาไว้ก่อนครับเตะเจาะยางด้านล่างแล้ว บวกกันเลยครับหมัดกับศอกครับแล้วมาอีกทีนึงครับชุดของทางด้านกาก้าครับเข้าเบรกชุดนี้โอ้มาทั้งบนทั้งล่างครับ
เอาละครับขาซ้ายของเพชรทองหล่อครับมีปัญหาหรือเปล่าครับแต่ว่าเอาแข้งซ้ายนี่แหละครับหวดไปเลยเตะสูงไปหน่อยครับล้มลงไปเองครับโอ้โหนี่ยก2ครับเกมเปิด 100% เต็มครับ กาก้าตอดเข้ามุมแล้วจ้วงเข้าไปครับต่อยซ้ายต่อยขวาครับ เพชรทองหล่อพยายามนิ่งครับนิ่งแล้วมียับยับยับแล้วก็สับศอกครับ
เอาละครับ ศอกซ้ายนี่โอ้ยคล่อมไปนิดเดียวครับเตะขาครับกาก้า ให้มันรู้กันไปนะครับ หมัด 1-2 ครับเตะขาครับแม่ชักจะมีแกว่งเหมือนกันนะครับเพชรทองหล่อครับ โยนซ้ายครับ พักแป๊บหนึ่ง ช้างน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อนครับตามต่อนะครับยกที่3
ไปดูกันต่อครับ แต่ยังต้องเดินครับทางกาก้าครับ ต้องเดินให้สุดครับ อย่างน้อยๆนี่ต้องเอานับคืนให้ได้ครับหรือไม่งั้นก็ต้องพยายามชนะให้ได้ทุกยกที่เหลือครับ แล้วคนนี้จะยอมไหมครับสับศอกขึ้นมาครับทางด้านเพชรทองหล่อครับ ใหญ่กว่าครับแต่ชักจะมีปัญหาเหมือนกันครับที่ขาซ้ายครับโดนหมัดมีซึมครับ ระวังบนเจอล่างครับนี่ครับแทงสวนขึ้นมาครับ เอาครับทางด้านเพชรทองหล่อแก้ด้วยลูกนี้ครับแทงขึ้นมา
ดูครับดักแทงถือว่าทำได้ดีนะครับเอามีศอกสลับครับกาก้าก็เน้นที่ขาเลยครับแล้วก็มีหมัด ที่ออกเมื่อไหร่ก็ได้ลุ้นตลอดครับหมัดของกาก้าสับศอกครับ ดูวงในครับกาก้าตีหน้าขาครับ เพชรทองหล่อเสียบเข่าตีหน้าขาเหมือนเดิมครับ กาก้าหาจังหวะ ยังไงดีครับตีอีกทีนึงไม่ชัดกรรมการแยกครับ
โอ้สู้ดีเหลือเกินครับกาก้าครับนายกกุ้งเมืองเพชรนี่นั่งยิ้มแหละครับหน้าจออมรินทร์ทีวี HD 34 ครับ หมัด1 2 3นะครับโดนไม่ดีนะครับเตะขาครับกาก้าครับไม่สนอย่างอื่นเลยนะครับเตะขาต่อยหมัดครับโอ้ชักจะเต้นแล้วครับเอาแทงซ้ายมาครับเพชรทองหล่อ ตีเข่าซ้ายครับโกโก้กาก้าครับ
ตีซ้ายครับ เอาครับมาครับกาก้าครับตีซ้ายครับ รวบมาตีอีกทีครับ พยายามใช้ความขยันครับคือสู้ทุกลูกเลยครับจับไม่ได้ก็ตีไปก่อนครับออกไปก่อนครับอาวุธของกาก้า
ลุยต่อโอ้เจอหมัดชุดของเพชรทองหล่อครับโอ้โหมาเป็นชุดดักเสียเข่าอีกทีหนึ่งครับ นี่ครับโอ้โหจังหวะก้มลงไปต่อยเจอเข่าเสยขึ้นมาครับ งัดศอกอีกทีหนึ่งครับหมัดของกาก้าก็มาเหมือนกันครับ โอ้โหดุเดือดครับคู่นี้
จองดูเดือดไปเลยนะครับตั้งแต่ยกหนึ่งจนถึงตอนนี้ สู้ดีครับหัวใจนี่ใหญ่จริงๆครับกาก้าครับนักชกจากกัมพูชาครับที่แม่แทงซ้ายราคาครับเพชรทองหล่อกรรมการชุมพลอินตยศแยกออกมาครับ ถึงใจพระเดชพระคุณแฟนมวยแหละครับแบบนี้ครับเตะขาอีกแล้วครับทางด้านของกาก้าครับ มั่นใจในกระดูกมากโยนเข่าซ้ายครับเพชรทองหล่อกาก้าแทงจิกที่ต้นขาของเพชรทองหล่อครับย้ำไปที่เดิมครับขาซ้ายขาขวา
ดูครับตีครับคนหนึ่งเสียบขึ้นมาครับหมัดไปครับโอ้โหโดนเหมือนกันครับสำหรับเพชรทองหล่อบวกศอกมาเจอหมัดของกาก้าไปอีกแล้วครับถีบสวนขึ้นมาก่อนถีบอีกทีครับ ล็อกได้วงในตีครับตีไปที่หน้าขาอย่างเดียวครับสำหรับกาก้า
เน้นค่าขาครับ เพชรทองหล่อก็มีโต้มีเถียงตลอดนะครับนี่ฮะเตะซ้ายครับ ทีบอีกทีหนึ่งครับกาก้าเสียจังหวะไปเตะขาครับนี่ฮะก็ยังเน้นที่ขาเหมือนเดิมครับ ขาของเพชรทองหล่อ มีแย็บรบกวนเตะอีกทีหนึ่งครับเตะซ้ายมาเหมือนกันครับเพชรทองหล่อเสียบเข่าครับโอ้โหไม่หยุดเลยครับคู่นี้ไม่มีหยุดครับ
เดินเข้าหาเหมือนเดิมนะครับทางด้านของกาก้าครับ ตีจิกที่ต้นขาครับ สุดติ่งกระดิ่งแมวไปเลยครับพี่น้องครับ ไปต่อครับแล้วแหมเดี๋ยวค่อยต่อเดี๋ยวค่อยต่อพักแป๊บเดียวครับเดี๋ยวกลับมา กลับมาตามต่อนะครับจังหวะเดินเตะขาต่อยหมัดของกาก้าครับระห่ำเดือดดีเหลือเกินครับนักชกจากกัมพูชารายนี้ ฮุกซ้ายแม่ หมัดขวาก็ไม่โดนคางนะครับไปโดนหน้าอกครับหมัดซ้ายถากไปครับอัปเปอร์คัตขวาได้เบาๆนะครับแม่ซ้ายนี่ก็ถากอีกครับขวานี่ก็ไม่โดนครับ กาก้าเตะขาครับ เด้งตีซ้ายครับกาก้าครับกดแขนเพชรทองหล่อเอาไว้ จังหวะนี้โยนครับแม่เกือบเป็นทรงเดียวกับสรรเพชรที่โดนครับ แทงเกือบถึงคางครับโชคดีของกาก้าครับ เนี่ยครับ ชาวต่างชาตินี้ตรึมจริงๆครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับ มาเมืองไทยต้องดูมวยไทยแหละครับ ศิลปะประจำชาติไทยของเราครับและนี่คือโฉมใหม่ของราชดำเนินนะครับในปีที่77
แสงสีเสียงจัดเต็มครับ มาดูกันครับ ขึ้นสู่ยกที่ 4 ครับ3ยกที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่ เห็นกันเลยครับ สามารถจองคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ได้เลยครับยกนี้จะเดือดเพิ่มทวีคูณแค่ไหนครับเดินต่อเจอแข้งซ้ายครับเกี่ยวล้มลงไปครับทางด้านเพชรทองหล่อ
ก็ไม่มีทางเลือกอื่นครับนอกจากลุยต่อครับกาก้า ยกที่4ครับ พยายามจะต่อยหมัดยังไม่โดนครับเตะขาอีกทีหนึ่งครับ เพชรทองหล่ออาศัยความยาวให้เป็นประโยชน์ครับมียับมีถีบจุกจิกไปเรื่อยเลยครับ นี่ครับ ยังไม่โดนครับจังหวะนี้หมัดของกาก้าครับ เจอแข้งซ้ายครับโอ้โหเต็มแข้งเลยครับ ยังไงต่อครับกาก้าท้อไม่ได้เลยครับ ท้อไม่ได้ต้องเดินต่อพยายามสาวหมัดก็ยังไม่ถึง
คือไอ้ท้อไม่ท้ออยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาเขาออกอาวุธนี่ก็เห็นเลยนะครับว่าเขามีโอกาสนะครับ มีโอกาสครับเนี่ยครับเตะขาครับ ย้ำไปที่เดิมครับ เพชรทองหล่อไม่แลกซึ่งหน้าแล้วนะครับตอนนี้ครับตีหัวเข้าบ้านครับ ใช้จังหวะฉาบฉวยครับ ทำอะไรกันไม่ได้ครับกรรมการชุมพลแยกออกมา กาก้าเดินต่อครับ
ถือว่าเป็นเกมครับของทางด้านเพชรทองหล่อครับ ซ้ายครับโอ้โหนี่ครับเข้าก้านคออีกแล้วครับ กาก้า ด้วยสถานการณ์ที่ต้องบีบให้เดินเข้าหาครับบางทีจังหวะเดินเปิดเกมอาจจะมีจังหวะหลุดหลวมเหมือนกันครับ วงในตีครับตีไปที่หน้าขาครับ
จังหวะจะเข้าไปต่อยหมัด ต้องระวังก้านคอเลยครับ เพราะว่าเพชรทองหล่อนี่ก็ คือกะหวดอยู่แล้วครับจังหวะ ต่อยหมัดของกาก้าแล้วกาดหน้าเปิดนะครับ ตอนนี้นี่ก็ มียับมีถีบวนไปเรื่อยเลยครับจุกจิกครับ ต่อยก็ไม่โดนครับกาก้า
ก็น่าเห็นใจแหละครับคือเร่งเยอะ ใส่เต็มที่สุดพลังครับ เรี่ยวแรงพละกำลังก็ ร่อยหลอลงไปเรื่อยครับแต่ว่ายังไม่ท้อนะครับ ขอผีจับยัดสักทีหนึ่งครับ คาถาเขมรต้องมาแล้วนะครับกาก้า
มีไหมฮะ คาถาอะไรครับตอนนี้นี่ต้องงัดออกมาครับ เดินต่อครับ แต่นั้นกาก้าครับโอ้แต่ดูครับจังหวะตอนนี้นี่ เพชรทองหล่อไม่เป็นเป้านิ่งแล้วก็มีจังหวะโยนตอบโต้อาวุธมาให้ทางด้านกาก้าเนี่ยจุกจิกกวนใจครับ เข้าไม่ถึงตัวสักทีครับต่อยหมัดก็หลุดก็หลวมไปอีก
ก็พยายามเร่งตั้งแต่ ยกต้นๆเลยครับนี่ครับ แต่ว่า เพชรทองหล่อแกก็ไม่อยู่เป็นเป้านิ่งครับวนไปรอบเวทีครับ แล้วก็มีโต้มีเถียงตลอด ได้นับยกแรกมันก็ทำให้ ชกง่ายขึ้นเลยครับเพชรทองหล่อครับ
เกมของกาก้าก็เปลี่ยนไปด้วยครับ ต้องบุกหนักเลยครับ กรรมการชุมพลอินตยศแยกออกมาครับ ยังไม่ท้อนะครับกาก้าครับเสียงระฆังมาก่อนครับพักอีกแป๊บเดียวครับเดี๋ยวมาดูยกสุดท้าย ดูผลงานครับยก4ครับต่อยขวาซ้ายไม่เข้าดีครับ จังหวะ เตะซ้ายของ เพชรทองหล่อครับ แยบซ้ายครับเพชรทองหล่อกาก้าหมัดขวามันเนี่ยครับมันติดท่อนแขนมั่งต้นแขนมั่งครับฉลับซ้ายฉลับขวาครับ แข้งซ้ายเต็มยุ้งข้าวเลยครับพยายามจะฮุกซ้ายบวกนะครับแต่ว่าก็เนี่ยครับโดนแขนของเพชรทองหล่อครับก็ผ่อนหนักเป็นเบาได้ครับ แต่ว่าถือว่าความพยายามของกาก้านี่พยายามดีครับ สู้เต็มที่ครับไม่มีเหยาะแหยะไม่มี ท้อถอยครับ
บรรยากาศชาวต่างชาติครับ มากันหนาแน่นครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ ก็เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยกินอาหารไทยนะครับ เที่ยวท่องเที่ยวที่บ้านเราแล้วก็ต้องมาดูมวยไทยนี่แหละครับ เดินทางมาถึงยกที่5ครับ ยกสุดท้ายครับคู่เอกนำรายการครับ ดูครับว่า จะยังเดินเหมือนเดิมไหมครับแน่นอนครับเดินเหมือนเดิมครับกาก้าครับ ขอสักทีครับ ทีเดียวครับจังๆสักทีครับกาก้า โอ้นี่ครับ หวังผลครับทุกหมัดทุกศอกครับทุกอาวุธที่ออกไปครับ แต่กลายเป็นว่าเป้าตอนนี้ไม่เป็นเป้านิ่งนะครับกลายเป็นเป้าเคลื่อนที่ซะแล้วครับมันก็จะเพิ่มความยากไปอีกครับมีจังหวะตอบโต้มาด้วยครับเพชรทองหล่อ
ก็คือเร่งตั้งแต่ยกแรกครับมันก็ใช้แรงไปเยอะเลยครับกาก้าครับ พอโดนนับเกมมันก็เปลี่ยนไปหมดครับแผนที่วางไว้นี่ก็ต้องปรับใหม่หมดครับ ทำให้ตอนนี้นี่ ดูว่า ลำบากมากขึ้นเลยครับเหนื่อยเลยครับ เพราะว่าเพชรทองหล่อก็มีโต้หนักๆตลอดครับ นี่ครับ โอ้โหยับถีบยับถีบยับเตะอยู่เงี้ยครับ หมัดของกาก้าครับก็ยังพยายามอยู่ครับยังไม่ท้อครับ โอ้ถือว่าสู้ดีมากครับหัวจิตหัวใจของกาก้านี่เกิน 100% ครับ
เป็นคุณสมบัติที่ดีเลยนะครับ เขาสู้ไม่ถอยจริงๆนะครับ โดนนับ8ไปแล้วเนี่ยไม่รู้นะครับว่า พยายามไปแล้วมันบางทีมันจะได้อะไรครับ แต่ก็หวังนะครับหวังชัยชนะครับไม่ใช่เพื่อตัวเองอย่างเดียวครับ กองเชียร์ผู้สนับสนุน สู้ให้เต็มที่ก่อนครับแพ้ชนะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งมีต่อยล่างสลับบนอยู่ครับกาก้าครับ แต่ว่าน้ำหนักหมัดนี่มันก็ ทำให้เพชรทองหล่อมั่นอกมั่นใจในเกมของตัวเองมากยิ่งขึ้น
พูดถึงความพยายามของกาก้านี่เราเห็นครับเขามีชัดเจนครับ มีเกินร้อยเลยก็ว่าได้ครับ แต่สิ่งที่ขาดหายไปในวันนี้ก็คือเรื่องของ ประสิทธิภาพครับ ผลลัพธ์ที่มันออกมาครับมันยังไม่ค่อยเข้าเป้าสักเท่าไหร่ครับ เป็นทางด้านเพชรทองหล่อที่ตอนนี้นี่ออกมาพลิ้วแล้วครับ เดิน ห่างแล้วครับยืนกันห่างแล้วครับ
ยอมแล้วครับกาก้าครับ หมดครับเร่งจนน้ำมันหมดถังจริงๆครับ เหลือเวลาอีกประมาณไม่ถึงนาทีแล้วครับ
ไม่มีใครว่าอะไรนะครับ เพราะว่าโดนนับยกหนึ่งตั้งแต่โดนนับปุ๊บก็ พยายามเอาคืนครับจนถึงตอนนี้ครับ จะเดินเตะบนเวทีมวยสัก1 นาทีก็ไม่มีใครว่าครับ ก็ประมาณ50 วินาทีครับ เข้าใจเลยครับว่าเขาทุ่มสุดพลังแล้วครับ เนี่ยครับไม่จำเป็นต้องเต้นครับเดินเฉยๆก็ดูเท่ครับเพราะว่า4 ยก 5 ยกที่ผ่านมาเต็มที่แล้ว
ใช่ครับใส่กันชนิดที่ต้องบอกว่าดุเดือดครับทุกยกครับ ยกนี้ก็เลยออกมาผ่อนนิดนึงครับ
เดี๋ยวรอ เสียงระฆังนะครับแล้วก็มาแล้วครับ แล้วก็ ดูการชูมืออย่างเป็นทางการครับ เนี่ยครับ ทางด้านของ กำนันเต้ นะครับขึ้นมาให้กำลังใจ ยินดีกับเพชรทองหล่อนะครับอันสุขวิทย์ก็ให้กำลังใจกับทางด้านของกาก้าครับกรรมการชุมพลอินตยศครับรวบรวมคะแนนจากด้านล่าง3ท่านครับก็มีจิรศิลป์ธงชัยและก็ชัยยุทธชูมือไปที่ทางด้านของนักชกมุมแดงครับเพชรทองหล่อ โจนูโวครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนกาก้านายกกุ้งเมืองเพชร ยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับเดี๋ยวไปดูช็อตสวยๆกันหน่อยครับ แยบขวาแยบขวาแล้วก็ซ้ายตรงนะครับ หงายท้องปางงางครับโดนนับ8ไปเลยครับช็อตนี้ จังหวะโยนเข่าซ้ายเต็มยุ้งข้าวของกาก้าครับ คือเปิดแรกแล้วนะครับกาก้าครับคือเปิดหน้าแรกปุ๊บโอกาสพลาดก็มีสูงครับ เพชรทองหล่อนี่ก็รอดักจังหวะ2นะครับ เอาล่ะครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจผู้แพ้นะครับพักก่อนฮะ